ข้อเสีย หากจัดฟันใสพึ่งแต่ซอฟต์แวร์ไม่มีคุณหมอช่วยวางแผนหรือดูแล จะมีอะไรบ้างนั้นตามไปถามคุณหมอกันเลย
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่คนไข้ที่มาทำการจัดฟันใสเนี่ยเอ่อจะเจอฟันซ้อนเกค่อนข้างเยอะหรือรวมไปถึงเคสที่ต้องมีการถอยฟันกราม หรือว่ามีการถอนฟันกรามน้อยสี่ซี่ร่วมด้วยนะครับ ซึ่งเคสเหล่านี้มันจะใช้แรงในการเคลื่อนฟันค่อนข้างเยอะนะครับ เคลื่อนฟันทีละหลาย ๆ ซี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความจำเป็นมาก ๆ ที่คนไข้จะต้องมา follow up กับคุณหมอ แล้วก็คุณหมอเนี่ยจะต้องดูแลเอาใจใส่เคสพวกนี้อย่างอย่างละเอียดนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมามอนิเตอร์เดือนละครั้งนะครับ เพื่อให้เคสมันสำเร็จ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาที่คนไข้ใส่ชิ้นงานจัดฟันใสจริงๆเนี่ยฟันมันไม่สามารถเคลื่อนไปตามซอฟต์แวร์ที่ออกแบบมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงมันจะต้องมี delay หรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างทางอยู่แล้วนะครับ ซึ่งคนที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ก็คือคุณหมอเจ้าของเคสนะครับ